ส่งงานครับ Civic FD ล้อ 17 นะฮะ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ อ่ะท่อเดิม หัวฉีดเดิมนะครับ คันนี้จัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 ครับ ก็ ไม่170,000ประมาณนะฮะ ก็ <coughs> ระบบรถค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ เดิมทุกอย่างเลยไปแรงแล้วแรงแล้วแรงแล้ว รอบตัด 7,000 แรงแล้วนะฮะ โอเค สักครู่ครับ ไปเปิด RKD ครับ เป็นไงโซฮอล์95 นะ โอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อน อ่ะ โอเค ก็ลองดูฮะสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD นะครับ อ่ะ ลองดูฮะว่าอัตราเร่งเป็นยังไง มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อันนี้น้ำมันโซฮอล์95 ล้อ 17 นอกนั้นเดิมสนิทนะครับ ก็พีจูนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะฮะ อย่างโปร 5,000 นี่ทำครบหมดเลยนะฮะ ตอนทำก็จะเช็คให้ทั้งหัวเทียนคอยจุดระเบิดนะฮะ แรงดันน้ำมัน ตอนนี้อากาศร้อนก็เช็คระบบน้ำให้ด้วยนะครับ ก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 ครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Civic FD นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับล้อ 17 เดิมสนิทนะฮะ ขอบคุณครับ